ต่อไป ใบที่15นะครับ ใบที่15เรือกระดาษ เรือกระดาษ มันบ่งบอกถึง ความรัก ความอุ่นใจ ความสบายใจ มีความสุขเนี่ย อาจจะเป็นความสุขแค่ชั่วครั้งชั่วคราว ไม่ได้ยั่งยืนอะไร เพราะว่าอะไร เพราะว่ามันเป็นด้วยความที่เป็นรักในวัยเด็กเนี่ย puppy love อะไรทำนองนี้ แล้วก็ด้วยความที่เป็นเรือกระดาษเนี่ย แป๊บเดียว พอชุ่มน้ำก็จะหายไปจมลงไป ความมั่นคง ความ เหมาะสม ความถูกต้องอะไรพวกนี้ก็ มันก็ต้องถูกช่วงถูกเวลาของมัน นะครับ เพราะว่ามันเป็นความรักในวัยเด็กเนี่ย ด้วยรักแบบเด็กๆเนี่ย มันก็จะเป็นรักที่แบบฉาบฉวย โอกาสที่จะมั่นคงเนี่ยมันก็จะยากหน่อย เหมือนเรือเนี่ย เรืออยู่บนน้ำเนี่ย มันก็อยู่ได้ไม่นานก็จมชุ่มน้ำแล้วก็หายไปในน้ำ มันก็ด้วยความเป็นเด็กด้วยแหละ เป็นเด็ก พอเป็นเด็กแล้วทีนี้มันเป็นยังไง มันก็ไม่พร้อม ก็ขาดการยับยั้งชั่งใจ ไม่มีการวางแผนนะ การวางแผนชีวิตก็ คิดตื้นๆน่ะ ไม่ได้ซับซ้อน ไม่ได้ลึกซึ้งอะไร ไม่ได้เผื่ออนาคตอะไรใดๆทั้งสิ้นเลย มันก็จะเกิดผลเสียมากกว่าผลดีซะอีก ถ้าความหวังเนี่ยก็จะเป็นความหวังแบบเด็กๆ อาจจะเติมเต็มความหวังได้ไม่เต็มที่นะ เติมเต็มฝันได้แค่ชั่วครั้งชั่วคราวไม่นานก็พังลง แค่สนองความต้องการชั่วคราว อาจจะเป็นการสนองความต้องการในวัยเด็กเนี่ย จะทำอะไรเนี่ยก็ต้องดูความพร้อมของตนเองก่อน มันจะได้ไม่คุ้มเสียนะครับ คนรักที่จากไปจะได้กลับมาไหม ประเด็นสำคัญก็คือที่จะทายก็คือกลับมาไหมนะคำว่ากลับมาไหม มันก็บอกอยู่ว่ากลับมาไหมก็คือกลับมา แต่ นะมันต้องมีแต่แหละ แต่ก็เพียงชั่วคราวไม่นานก็จากไปอีก เพราะอะไรเนี่ยกลับมาอยู่ด้วยกันแต่ว่าชั่วคราวดูจากอะไรดูจากเรือเนี่ย เรือมันก็อยู่ได้แค่ชั่วคราว มันก็หายไปละ งานที่คิดเอาไว้ ที่คิดว่ากำลังจะลงทุนทำเนี่ยจะดีหรือไม่ดี ประเด็นสำคัญของคำถามนี้ก็คือดีหรือไม่ดีนะครับ เวลาจะทายอะไรเนี่ยเราต้องวิเคราะห์คำถามด้วยว่าเขาถามอะไรเขาต้องการรู้อะไรนะก็เอาประเด็นนั้นนะมาทาย มาหาคำตอบนะจะได้ตอบได้ตรงประเด็นถูกต้องถูกใจอะไรก็ว่าไปนะคำตอบนี้ก็ดี แต่เฉพาะช่วงแรก แค่ช่วงเวลาสั้นๆในระยะยาวเนี่ยอาจจะไม่ดี นะเหมือนเรือเนี่ยมันอยู่ได้แค่แป๊บเดียวดีแค่ช่วงแรกแค่นั้นแหละ พอผ่านไประยะหนึ่งเนี่ยมันก็หายไปละมันก็ไม่มีอะไรเหลือละ อะไรก็แล้วแต่ที่ทำในช่วงระยะเวลาสั้นๆหรืออาจจะเป็นการลงทุนอะไรก็แล้วแต่เนี่ยถ้าถามว่า ลงทุนดีไหมดีนะช่วงแรกเนี่ย มีอะไรพอกอบโกยได้กอบโกยเลย ได้แค่ช่วงแรกเท่านั้นนะหลังจากนั้นก็คือมันอาจจะ ไม่ได้อะไรละ ไม่ดีละ เพราะฉะนั้นแล้วถ้าหวังอะไรในระยะยาวเนี่ยไม่เหมาะนะครับ ถามว่าจะผ่อนรถได้สำเร็จไหม มันก็คงไม่สำเร็จแหละ เพราะว่าก็คงได้รถมาใช้แค่แป๊บเดียว เดี๋ยวก็โดนยึดไปละ ก็คงไม่สำเร็จนะครับ เพราะว่ามันได้แค่ระยะเวลาสั้นๆเท่านั้นมัน ผ่อนรถเนี่ยมันไม่ได้สั้นไงมันยาว3 ปี 5 ปี 6 ปี 7 ปีอะไรอย่างนี้ก็แล้วแต่ว่า ดาวมากดาวน้อยผ่อนมากผ่อนน้อย นะครับ คำถามต่อไป นะ เขาจะรักเราเนี่ยนานไหม อยู่กับเรานานไหมเนี่ย ถามว่านานไหมเนี่ย ก็อย่างที่บอกมันไม่นาน อยู่ได้ไม่นาน มันก็แยกกันไปละจากกันไปละ แล้วบริษัทนี้ล่ะ เป็นยังไงเนี่ยบริษัทที่จะไปทำงานเนี่ยมันเป็นยังไงล่ะ คำตอบก็เหมือนเดิมนะครับ มันก็ดีช่วงแรก มันก็อยู่ไม่นานแต่ว่า บริษัทเนี่ยบางทีถ้ามองถ้าเป็นบริษัทเนี่ย อาจจะมองว่าบริษัทเนี่ยจะต้องมีหุ้นส่วนนะเนี่ยเห็นไหม เคียงข้างกันเนี่ยก็ต้องมีหุ้นส่วนต้องมีคนมาช่วย นะแต่พอทำไปสักพักเนี่ยมันก็มาในทำนองเดียวกันเลย มันอาจจะต้องล้มเลิกไปหรือว่ากิจการ อาจจะต้องปิดตัวลงไป มันไม่ได้ยั่งยืนนะ ถามว่ากำไรได้ไหมมันก็ได้ในช่วงแรกแหละ จะอยู่ได้นานแค่ไหนไม่นาน หรือถ้าถามเรื่องงานเนี่ยสมมติว่า อยากย้ายไปทำงานที่ บริษัทอื่น หรือถ้าเป็นคำถามนี่ก็ถามว่าเนี่ย ถ้าจะย้ายไปอยู่บริษัทเนี้ยจะเป็นยังไง ก็ดูแล้วเนี่ยในบริษัทเนี่ยก็ดูรักกันดีนะ ดูช่วยเหลือกันดีดูมีความสุขดี แต่อาจจะเป็นแค่ช่วงแรกแค่นั้นแหละ แต่พอบริษัท เพราะว่าอะไรเพราะบริษัทเนี่ยอาจจะอยู่ไม่นาน สภาวะการเงินตอนนี้เขา กระท่อนกระแท่นงอนแง่นอยู่ก็ได้ หรือพร้อมที่จะพังทลายลงเสมอเลยนะเนี่ย ไม่มั่นคงหรอก ลองพิจารณาดูก่อน มีทางเลือกอื่นไหมล่ะนะ ถ้ามีทางเลือกที่ดีกว่านี้ก็ลองดู อะไรทำนองนี้นะครับ ต่อมาเรื่องสุขภาพนะสุขภาพ ก็ดูไม่ค่อยดีเท่าไหร่ อาจจะมีปัญหาเรื่องระบบน้ำภายในร่างกายการหมุนเวียนเลือด ระบบหมุนเวียนโลหิตเลือดอะไรทำนองนี้อะไรที่เป็นน้ำๆในร่างกายนะครับ จะมีปัญหาในจุดนี้ แต่ถ้าถามว่า ไม่สบายเนี่ยจะหายขาดไหม ก็ต้องดูว่าอะไรในภาพเนี่ย มันจะหายไปจากภาพ ถ้าตอนนี้มันอยู่อีกสักพักมันจะหายไปจากภาพเนี่ยก็ต้องพิจารณาดูอีกทีหนึ่งประเด็นก็คือหายขาดไหม ตอบได้เลยว่าหายขาดดูจากอะไรนี่ไงเรือ ตอนนี้อยู่อีกสักหน่อยชุ่มน้ำหาย แน่นอนหายไปในที่สุด โอเค